ขอลาแค่คุณจบสิ้นสกุลกษัตริย์ ไม่ให้มันปล่อยโอกาสไม่พลั้งพลาดเผลอภัย วันนี้กูจะมาล่า ให้กับ องค์รา เม็งราย ตาย
เฮ้ย
เหมือนใครมาปลุกให้พระองค์ได้รู้
ไอ้บัดซบ ไอ้พวกพม่ารามัน พวกมึงนี่มันหมาโลกกัดชัดๆเลย
กษัตริย์ไทยรู้ตัวแล้วยังไงอย่าปล่อยให้มีชีวิตอยู่ได้
เข้ามา
อ้าวเฮ้ ตอนนี้พระองค์นพเก้าพยายามตีฝ่าวงล้อม
อ้าวเย้
พวกทหารพม่าก็ติดตาม ย้อนกลับมาทางด้านเจ้าเกต
เอ๊ะ
ช่วยด้วย
เสียงใครวะ
ช่วยด้วยเอา
มีเรื่องแน่เลย
เฮ้ และแล้วเจ้าเกตก็วิ่งตรงไปยังที่เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เอาเฮ้
เข้ามา
เฮ้ย หมาหมูนี่หว่าเฮ้ยหยุด เฮ้ย
เอาเฮ้
ช้าก่อน ไม่ต้องตามไอ้หนุ่ม
โอ้ยกำลังมันมือเลย โอ้ ไม่ได้จริงนี่หว่า
ไม่ต้องตาม
ยังไงลุง
อะ เดี๋ยว โอ้ยเข้าใจผิดแล้ว
เดี๋ยวนี้มองคนมันเยอะ
มองให้ชัด
อ้าวยังไงเราตาแก
ๆโอ้ แก่กว่าเดิมอีกคนนี้
เฮ้ยพี่ชายล้อเล่น <laughs> นี่ไปทำอะไรใครเข้ามาเนี่ยแกนะฮะโอ้ยนี่โอ้โหนี่ไอ้สาวคนนั้นจะไล่ฆ่าเนี่ย
เดี๋ยว
ไปทำอะไรไปขโมยโจรมาปะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ไม่ได้ไปทำอะไรใครไม่ได้ขโมยอะไรด้วย
เฮ้ย แกแต่งตัวแปลกๆเว้ยเพชรเพิดผู้บาปเลยเว้ย
เดี๋ยวจะแนะนำตัวเองให้รู้จักไอ้น้องชาย ข้าพเจ้าให้นามว่านพเก้าเป็นองค์พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
เป็นเจ้า
ถูกต้อง
แต่แล้ว อุ้ยราศีจับบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บเชียว
โอ้ย
สวยมังคงพระเจ้าข้ากระหม่อมฉันไม่รู้
เมื่อกี้ ยังเรียกว่าลุงอยู่เลยคนนี้
กระหม่อมฉันไม่รู้กระหม่อมล้อเล่น
ไอ้พวกนั้นมันเป็นกบฏ มันมาจากแผ่นดินพม่า
ไอ้พวกพม่ารามัน
มันจะมาลอกฆ่าเรา
โอ้ยฟาบาท
ดีนะเจอเองเนี่ยช่วยเอาไว้เนี่ย
ปลอดภัยเลยพระเจ้าค่ะ
เองชื่ออะไรวะ
กระหม่อมชื่อว่าไอ้เกดเป็นคนบ้านทุ่งมะขามหยองพระเจ้าค่ะ
งอ ฝีไม้ลายมือดีเขาไม่เคยเห็นใครจะฝีไม้ลายมือดีแบบนี้มาก่อน
ก็พอตัวอยู่พระเจ้าค่ะ
แม่คนบ้านนอกฝีไม้ลายมือดีเฮ้ยแล้วมีงานมีการทำหรือยังวะ
โอ้ยงานการไม่มีเดินเตะฝุ่นไปวันๆหางานทำอยู่พระเจ้าค่ะ
แล้วพ่อแม่มีไหม
พ่อแม่มีไหม
มีหรือเปล่าพ่อแม่น่ะ
พระบาทพูดถึงพ่อแม่น้ำตาจะไหล
กระหม่อมฉันเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตายตั้งแต่เกิดพี่น้องก็ไม่มีอยู่คนเดียวพุทธเจ้าค่ะ
ชีวิตเองนี่มันน่าสงสารเนาะ
อยู่วัดบ้างอาศัยข้าวบ้างบางทีเขากินไปบ้าง
งานการก็ไม่มี
พุทธเจ้า
พ่อแม่ก็ไม่มีแต่จิตใจเองนะมันดีนะช่วยเหลือข้าเอาไว้เอาอย่างนี้เห็นแล้วถูกชะตาว่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องอยู่แล้ว บ้านทุ่งมะขามหยองเนี่ย เดี๋ยวไปกับเราต่อแต่นี้จะมอบให้เป็นถึงลูกหลวงและขนานนามว่า เกศลา
ลูกหลวงเกศลา
ไปอยู่กับเราในเมืองหลวง
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นพุทธเจ้าข้า
ต่อไปนี้เองจะสบายแล้วเกศลา
เกศลาลูกหลวง โอ้ยขอบพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
เจ้าสร้างผลงานงดงามให้สมในน้ำพระทัย
ดีใจมากเลย
จะขอมอบยศ ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าใครใครอย่าค้าน
เสมือนเป็นบุญวาสนา ของตัวข้า ไอ้เกตเสมือนได้พลอยได้เพชร มาพร้อมเสร็จ เสกสรร
แต่งตั้งให้เป็นลูกหลวงให้อยู่เหนือดวงบันดาล
เชิญเสด็จเดี๋ยวกระหม่อมตามไปเลยพระเจ้าค่ะ
ตามข้ามา
โอ้โห ดวงอะไรจะดีขนาดนั้นไอ้เกศ
บ้าแล้ว ดวงคู่กันในขนาดนี้ไอ้เกตเป็นถึงลูกหลวงองค์จอมเจ้าแห่งกรุงศรีอยุธยา ลาก่อนเว้ยบ้านทุ่งมะขามหยองไปด้วย
นี่ครับ